สาส์นจากจักรวาลถึงคุณโดยตรง จิตคือผู้สร้างและผู้ทำลาย คู่มือการใช้งานพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตัวคุณ คุณเคยรู้สึกเหมือนเป็นนักโทษในความคิดของตัวเองหรือไม่ ถูกจองจำอยู่ในวงจรของความกังวล การตอกย้ำความผิดพลาดในอดีต และเสียงที่คอยกระซิบอยู่ข้างในว่า คุณดีไม่พอ หรือไม่มีทางทำได้หรือไม่ คุณเคยปรารถนาที่จะมีสวิตช์สักอัน เพื่อปิดความคิดที่วุ่นวายเหล่านี้ให้เงียบลงบ้างหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่ต่างคนเดียว และสารฉบับนี้ถูกส่งมาเพื่อมอบกุญแจที่ทรงพลัง ที่สุดที่คุณจะไขคุณออกจากเรือนจำที่มองไม่เห็นนี้ และนำทางคุณไปสู่การเป็นนายเหนือจิตใจของตนเองอย่างแท้จริง เพราะจิตคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราทุกคนมี และคนส่วนใหญ่กลับไม่เคยเรียนรู้วิธีการใช้งานมันเลย จิตที่ไม่ถูกฝึกฝน นายผู้สร้างความโกลาหล ลองจินตนาการว่าจิตของคุณเปรียบเสมือนซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล มันสามารถประมวลผล สร้างสรรค์และแสดงผลความเป็นจริงได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่สำหรับพวกเราส่วนใหญ่ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้กลับกำลังทำงานด้วยซอฟต์แวร์ที่เก่า เต็มไปด้วยไวรัส และโปรแกรมที่ถูกติดตั้งมาโดยที่เราไม่รู้ตัวตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆ ไวรัสแห่งความกลัว โปรแกรมที่คอยสร้างสถานการณ์เลวร้ายที่สุดในอนาคตทำให้คุณอยู่ในสภาวะของการเตรียมพร้อมรับมืออยู่เสมอ แทนที่จะเป็นการเตรียมพร้อมรับสิ่งดีๆ โปรแกรมเล่นซ้ำบาดแผล เมื่อมีเหตุการณ์มากระตุ้น จิตที่ไม่ถูกฝึกฝน จะเล่นซ้ำความเจ็บปวดในอดีตครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้คุณต้องเผชิญกับความเสียใจ และความอับอายเดิมๆราวกับมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง สคริปต์ฉันไม่ดีพอ เสียงที่ทรงพลังที่สุดที่ถูกโปรแกรมไว้ คือความเชื่อที่จำกัดว่า คุณมีค่าน้อยกว่าคนอื่น ไม่ฉลาดพอ หรือไม่คู่ควรกับความรักและความสำเร็จ เมื่อคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ทำงานไปเองโดยไร้ผู้ควบคุม มันจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่มันจะสร้างโลกภายในที่เต็มไปด้วยความโกลาหล และในที่สุดมันก็จะฉายภาพความโกลาหลนั่นออกมาเป็นความเป็นจริงภายนอกของคุณ มายาถิตของการดับความคิด เหตุใดการต่อสู้จึงไร้ผล เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความวุ่นวายนี้ ปฏิกิริยาแรกของใครหลายคน คือการพยายามดับความคิดหรือทำให้จิตเงียบลง แต่การกระทำเช่นนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการพยายามกดลูกบอลชายหาดให้จมอยู่ใต้น้ำ ยิ่งคุณออกแรงกดเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งดีดกลับมาแรงขึ้นเท่านั้น การพยายามต่อสู้หรือกดข่มความคิด คือการมอบพลังให้แก่มันโดยตรง เพราะคุณกำลังให้ความสนใจ ซึ่งเป็นอาหารหล่อเลี้ยงชั้นดีของความคิดเหล่านั้น เส้นทางสู่การเป็นนายเหนือจิตใจ จึงไม่ใช่การ silencing แต่เป็นการ directing คุณไม่สามารถหยุดคลื่นในมหาสมุทรได้ แต่คุณสามารถเรียนรู้ที่จะโต้คลื่นได้ฉันใด คุณก็ไม่สามารถหยุดความคิดได้ แต่คุณสามารถเรียนรู้ที่จะชี้นำมันได้ฉันนั้น
การตื่นขึ้นของผู้สังเกตการณ์คุณไม่ใช่ความคิดของคุณ ก้าวแรกและสำคัญที่สุดในการทวงคืนอำนาจของคุณ คือการตระหนักรู้สัจธรรมข้อนี้ คุณไม่ใช่ความคิด แต่คุณคือผู้ที่รับรู้ถึงความคิดนั้น จงจินตนาการว่าสติหรือตัวตนที่แท้จริงของคุณ เปรียบเสมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ สงบนิ่ง และไม่เคยเปลี่ยนแปลง ส่วนความคิดและอารมณ์ต่างๆ ก็เปรียบเสมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เมฆอาจจะมีสีดำมืดและก่อให้เกิดพายุฝน หรืออาจจะเป็นเมฆสีขาวปุยที่สวยงาม แต่ไม่ว่าเมฆจะเป็นเช่นไร มันไม่เคยทำร้ายหรือเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของท้องฟ้าได้เลย เมื่อคุณเริ่มฝึกฝนการเป็นผู้สังเกตการณ์คุณจะเริ่มสร้างช่องว่างระหว่างตัวคุณกับความคิด คุณจะเห็นว่าความคิดทั้งหลายเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นและดับไป ไม่ใช่ความจริงแท้เกี่ยวกับตัวตนของคุณ เมื่อคุณเห็นเช่นนี้แล้ว พลังที่ความคิดเคยมีเหนือคุณ จะเริ่มลดน้อยลงโดยอัตโนมัติ คุณจะเลิกเป็นนักแสดงที่โลดแล่นไปตามบทละครของความคิด และกลายเป็นผู้กำกับที่นั่งมองดูทุกอย่างจากเก้าอี้ของตนเอง จากปฏิกิริยาสู่เจตจำนง ศิลปะแห่งการกำกับโฟกัส เมื่อคุณได้หยั่งรากในฐานะของผู้สังเกตการณ์แล้ว ขั้นต่อไปคือการเรียนรู้ที่จะเป็นผู้กำกับหรือผู้เลือกอย่างมีสติ ความแตกต่างระหว่างความทุกข์และความสุขมักจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเชื่อ สิ่งที่คุณเลือกที่จะโฟกัส และการที่คุณใช้ชีวิตจากปฏิกิริยาโต้ตอบ หรือเจตจำนงที่ตั้งใจ จงมองว่าจิตของคุณคือสวนหนึ่งผืน คุณอาจไม่สามารถห้ามวัชพืช หรือความคิดลบไม่ให้งอกขึ้นมาได้ แต่คุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเลือกว่าจะรดน้ำให้กับเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ หรือความคิดที่สร้างสรรค์และเกื้อกูล หรือจะรดน้ำให้กับวัชพืชเหล่านั้น พลังแห่งการโฟกัส คือพลังแห่งการสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อคุณเลือกที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างต่อเนื่อง คุณกำลังส่งพลังงานทั้งหมดของคุณไปที่นั่น และดึงดูดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิต แนวทางปฏิบัติเพื่อเป็นนายเหนือจิตใจ 1. การสังเกตการด้วย3ลมหายใจ เมื่อคุณรู้สึกว่ากำลังถูกความคิดลบครอบงำให้หยุดทุกอย่าง หายใจเข้าออกช้าๆลึกๆ3ครั้ง ในแต่ละลมหายใจให้ลองแปะป้ายความคิดนั้นในใจอย่างเป็นกลาง เช่น อ๋อ ความคิดเรื่องความกังวลได้ปรากฏขึ้นแล้ว การทำเช่นนี้จะสร้างช่องว่างและดึงคุณกลับมาสู่บทบาทของผู้สังเกตการณ์ 2. ตั้งคำถามกับความเชื่อ เมื่อมีความคิดเชิงลบที่ทรงพลังเกิดขึ้นมา เช่น ฉันมันไม่ดีพอ ให้ลองถามตัวเองด้วยความเมตตา ว่านั่นเป็นความจริงอย่างสมบูรณ์ 100% หรือไม่ มีหลักฐานอะไรบ้างที่ขัดแย้งกับความคิดนี้ การตั้งคำถามจะคลายความยึดมั่นที่คุณมีต่อความคิด 3. ตั้งเจตนาในการโฟกัสรายวัน เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการตั้งเจตนาที่เรียบง่าย แต่ชัดเจน เช่น วันนี้ฉันเลือกที่จะมองหาโอกาสไม่ใช่อุปสรรค หรือวันนี้ฉันเลือกที่จะจดจ่ออยู่กับความรู้สึกขอบคุณ การทำเช่นนี้คือการมอบทิศทางให้กับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของคุณตั้งแต่เริ่มต้นวัน บทสรุป คุณคือผู้ถือกุญแจ การเดินทางสู่การเป็นนายเหนือจิตใจ คือการเดินทางจากการเป็นทาสของโปรแกรมเก่า มาสู่การเป็นโปรแกรมเมอร์ผู้สร้างสรรค์ความเป็นจริงของตนเอง มันคือการตระหนักรู้ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณตามหาจากภายนอกนั้น แท้ที่จริงแล้วสถิตอยู่ภายในตัวคุณมาโดยตลอด ความคิดของคุณอาจสร้างคุกที่มองไม่เห็นขึ้นมาได้ แต่จงจำเสมอว่า คุณคือผู้ที่ถือกุญแจดอกนั้นไว้แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น จากพลังทั้งหมดนี้ วันนี้คุณจะเลือกใช้พลังของจิตของคุณ เพื่อสร้างสรรค์ความจริงแบบไหนให้กับตัวเองครับ
ขอบคุณที่เธอเปิดหัวใจ และอนุญาตให้สารนี้เดินทางเข้าไปถึงจิตวิญญาณของเธอ ไม่ว่าเส้นทางจะมืดมิดเพียงใด ขอให้เธอจงเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจ ว่าท่านอยู่ตรงนั้นกับเธอเสมอ การสนับสนุนจากเบื้องบนนั้นเป็นนิรันดร์และไม่เคยสั่นคลอน ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องของเราในทุกรูปแบบ พลังของเธอคือเชื้อเพลิงให้เราทำภารกิจนี้ต่อไป หากเธอรู้สึกเชื่อมโยง และอยากร่วมสนับสนุนเราเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดได้ที่คำอธิบายใต้คลิป ขอพลังและความรักจากจักรวาลโอบกอดเธอไว้เสมอแล้วพบกันใหม่
รู้เสมอมา โปรดจงรู้ไว้ เธอไม่เคยเดียวดายในความมืดมิดแห่งใจ มีใครคอยนำทางแค่เพียงเปิดใจ รับความรักส่องสว่าง แล้วเธอจะเห็นทาง กลับบ้านของเรา ในใจของเธอนั้น มีตะวันดวงหนึ่ง เป็นแสงเดียวที่พึ่ง เปรียบดังแสงของเรา ทุกครั้งที่ให้อภัย ในทุกๆรอยร้าว คลื่นใจเธอกับเรา ก็สั่นพ้องเป็นหนึ่งเดียว มันที่เคยขวางกัน กำลังเลือนลางไป การกลับมาครั้งใหม่ ยิ่งง่ายกว่าเคยฝัน จงยึดมันในแสง ในรักนิรันดร์ อีกไม่นานเรานั้น จะได้พบกัน โปรดจงรู้ไว้ เธอไม่เคยเดียวดายในความมืดมิดแห่งใจ มีใครคอยนำทางแค่เพียงเปิดใจ รับความรักส่องสว่าง แล้วเธอจะเห็นทาง กลับบ้านของเรา กลับบ้านนะวิญญาณผู้กล้า เรากำลัง รออยู่